ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูการใช้น้ำยาสโตนโปรเทคน้ำยาเคลือบนะครับน้ำยาเคลือบหินธรรมชาติเคลือบพื้นผิวนะครับอันนี้เป็นส่วนของแผ่น อี พี ดี ที่เรามีการฉาบด้วยปูนฉาบนะครับแล้วก็เสริมด้วยตะข่ายไฟเบอร์แล้วเราก็มีการทุบผนังนี้นะครับทุบผนังจะเห็นว่ามีรอยแตกร้าวเป็นเส้นเล็กๆนะครับนี่คือรอยแตกร้าวเป็นเส้นเล็กๆแล้วก็จะมีอันนี้ที่แตกใหญ่หน่อยหนึ่งนะครับ ก็วิธีการนะครับผมก็จะทาน้ำยานะครับ วิธีการทาน้ำยานะครับถ้าเกิดเราตั้ง ถ้ามองในผนังแนวตั้งนะครับ อ่าผนังแนวตั้งแบบนี้เวลาทาน้ำยานะครับ ให้ทาจาก ล่างขึ้นบนอย่าทาจากบนลงล่างนะครับ นี่นะครับให้ทาจากล่างขึ้นบนอย่างนี้ นะครับ เราสังเกตนะครับถ้าเราทาจากล่างขึ้นบนเห็นไหมครับ นี่ น้ำยาก็จะนะครับน้ำยาจากข้างบนตอนที่เราทานะครับมันก็จะไหลลงมาข้างล่าง เห็นไหมครับก่อนทาเนี่ยเราไม่เห็นหรอกครับว่าผนังนั้นมีรอยแตกนะครับแต่พอเราทาน้ำยานะครับ เราจะเห็นรอยแตกร้าวของผนังนะครับ นี่ครับเวลาทานั้นให้ทาจากล่างขึ้นบนนะครับให้ทาแบบนี้นะครับให้ทาจากล่างขึ้นบนอย่างนี้การทาจากล่างขึ้นบนนั้นจะทำให้น้ำยานั้นที่ไหลจากข้างบนลงมามันจะมาดูดซึมอยู่ข้างล่างแล้วก็จะช่วยบล็อกได้ดีนะครับถ้าเราทาจากบนไอ้ส่วนที่ลงไหลลงมามันก็จะดูดซึมก่อนแล้วมันจะทำให้เกิดการดูดซึมน้ำที่ไม่ดีนะครับเพราะการทาจากล่างขึ้นบนน้ำยาที่ไหลลงมาจากตอนที่ทาข้างบนนั้นจะไปดูดซึม ทับซึ่งก็จะแน่นนะครับนี่คือขั้นตอนในการทาอย่างถูกต้องแล้วก็ถูกวิธีโดยใช้น้ำยาเคลือบสโตนโปรเทคนะครับน้ำยาเคลือบไม่ว่าจะเป็นอิฐโชหินโชหินธรรมชาตินะครับหรือวัสดุที่เราต้องการป้องกันน้ำซึมผ่านในแนวตั้งก็สามารถใช้น้ำยาสโตนโปรเทคทาแบบนี้ได้ครับแล้วเรามาดูกันนะครับตอนนี้มันยังเปียกๆอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูตอนแห้งนะครับแล้วก็มาดูตอนที่เราราดน้ำกันครับ มาดูพื้นผิวนะครับพื้นผิวที่เคลือบแล้วและยังไม่เคลือบนะครับบนปูนที่ ปูนฉาบนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ทาสีไม่ได้ ทำขัดมันใดๆนะครับก็จะเห็นว่าตอนที่ทานั้นก็จะมีรอยแตกให้เห็นนะครับพอหลังทาหลังจากแห้งก็จะมองไม่ออกนะครับ หลังจากที่เราทาสโตนโปรเทคลงไปแล้วนะครับรอแห้งแล้วนะครับลองมาดูครับถ้าเราราดน้ำลงไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับเราราดน้ำลงไปบนพื้นผิวที่มีการทาสโตนโปรเทคจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ นี่ครับ เป็นหลุมชัดเจนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับคือจุดที่ จะเห็นว่า จะเห็นรอยแตกนะครับ จุดนี้เป็นจุดแตกใหญ่นะครับ ที่ผมลองเอาน้ำยาสโตนโปรเทคราดลงไปนะครับ ดูว่ารอยแตกนี้น้ำลงไปได้ไหม นี่ครับเห็นไหมครับว่า น้ำใสๆนะครับอ่านนี่ให้ชัดขึ้นเลยนะครับ รอยแตกเนี้ยไม่ได้แตกเพิ่มนะครับ เป็นรอยแตกที่อยู่ตัว ลองเอาน้ำราดลงไปเห็นไหมครับว่า น้ำจะไม่ซึมลงเข้าไปนะครับ น้ำจะเข้าไปตามช่องว่าง แต่น้ำจะไม่ซึมเข้าไปใน ผิวปูนฉาบนะครับทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าส่วนไหนที่ยังไม่ได้ทานี่ครับ ราดน้ำมาเรื่อยๆครับ อ่า นี่คือความต่างให้เห็นของส่วนที่ทากับส่วนที่ไม่ทาของ น้ำยาสโตนโปรเทคนะครับน้ำยาเคลือบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปูนฉาบที่ ยังไม่ได้ขัดมันหรือทรายล้างนะครับหินกาบ อิฐโชวัสดุที่มีการมีการดูดซึมน้ำสูงนั้น สามารถทาสโตนโปรเทคเพื่อเคลือบป้องกันไม่ให้น้ำซึมเข้าไปแม้กระทั่งรอยแตกรายงานหรือรอยแตกที่เป็นแบบนี้ก็สามารถป้องกันได้ครับท่านที่สนใจน้ำยาเคลือบสโตนโปรเทค สามารถสั่งได้ที่ช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม นะครับนี่คือเห็นความชัดเจนของการดูดซึมน้ำนะครับ หรือบางท่านที่ต้องการบรรเทาการน้ำซึมจากร่องยาแนวก็สามารถนำสโตนโปรเทคไปทาตามร่องยาแนวเพื่อเป็นการบรรเทาไว้ได้ครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณ